สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้น้องกุ๊กไก่จะมาทำอะไร หน่อไม้ฝรั่งค่ะกับเห็ดกระดุมนะคะวันนี้จะทำซุปหน่อไม้ฝรั่งใส่เห็ดแล้วก็ใส่ปลาด้วย ก่อนอื่นเรามาลวกหน่อไม้ฝรั่งกับเห็ดก่อนนะจ๊ะ ลวกให้สุกก่อนจ้ะ แล้วก็มี พริกกระเทียมคั่วค่ะมีพริกสดแล้วก็พริกแห้งด้วยพริกสดมีแค่นี้เลยต้องใส่พริกแห้งเพิ่มค่ะ เดี๋ยวนะคะ รอแป๊บหนึ่งจ้า โอเคค่ะได้ที่แล้วนะคะเห็ดสุกแล้วแล้วก็ หน่อไม้ฝรั่งสุกแล้ว อุ้ยมีเพลงเดี๋ยวกัน เปิดเพลงไม่ได้ค่ะ <laughs> YouTube ไม่อนุญาตนะจ๊ะ ลืมไป มาลงมือตำกันเลยจ้ะพี่น้องค่ะ พริกขั่วกระเทียมขั่ว ว่าจะใส่ปลาทูกินหมดแล้วค่ะปลาทู ก็เลยต้องเอาปลาอย่างอื่นใส่แทน ใส่ลงไปเลยจ้ะ ไม่ต้องเอาละเอียดมากก็ได้นะคะพี่น้องหรือว่าแล้วแต่คนชอบ แต่กุ๊กไก่จะทำหยาบๆ หยาบเหมือนสันดานกุ๊กไก่นี่แหละจ้ะ <laughs> อันนี้คือเนื้อปลานะคะฟิชนะคะเอาปลาอะไรก็ได้นะแต่ชอบปลาทูก็ได้เอาไปต้มใส่เกลือธรรมดาก็ได้หรือต้มใส่น้ำปลาร้าก็ได้จ้า น่ากินมากเลย สูตรนี้เป็นสูตร วังในอีกแล้วนะคะพี่น้องค่ะ ใส่เข้าไปผงขาวตามชอบ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลานิดหน่อย เราจะเน้นน้ำปลาร้า มีแค่นี้แหละค่ะง่ายๆ easy easy get อร่อยมากค่ะ อร่อยแล้วค่ะ อาหารเมนูของกุ๊กไก่แต่ละอย่างง่ายมากนะพี่น้องค่ะไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะคะ สำหรับ เมนูทุกอย่างสำหรับคนทานง่ายแบบง่ายๆ easy easy เจนะเห็นไหมคะ ซุปหน่อไม้ฝรั่งใส่เห็ดกระดุมแล้วก็ปลานะคะ อุ้ย6 นาทีเองเหรอ อุ้ยทำไมมันเร็วจังน่ะยังไม่ถึง10 นาทีเลยเนี่ย โอเคค่ะกุ๊กไก่ไปแล้วนะคะกี่นาทีก็ช่างมันเนาะเอาแบบง่ายๆอย่างนี้แหละนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะกุ๊กไก่รักทุกคนนะคะบ๊ายบาย love you all bye.